พี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับมาเบิ่งพอกรรชัยเบิ่ง
เดี๋ยวโรคอะไร เป็นเกี่ยวกับปวดหัวปวดอย่างนี้ครับเป็นความดัน
เบิ่งดวงบ่
อืมสูงกำลังต่ำคนสูงก็แล้วแต่
อ่า
เสียมานอน อายุเท่าไหร่ลูกปีเนี้ยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดครับ
อืมเอาลูกว่าเฮ้ยถ้าไม่ถูกตัวนี้
ปิดปิดไว้ก่อน
ขายไปเถอะ ไม่ปิดแล้ว
อ่า
แต่ว่าคำพูดคำจาไม่สุภาพ
แมนแมน
ไม่ได้ลูกตาเข้าตรงอยู่ที่ อ่านนะลูกนะ เนี่ยเลขของลูก เลขของลูก เก้ากับหกตัวเดียวกัน เก้ากับหกตัวเดียวกัน แมวมันกระโดดขึ้นรถเก้าหกสี่แปดหกแปดสี่ จบเอามือมาลูกมา อาตาจะพูดสุภาพแล้วมึงเปิดกล้อง
อ่ะเปิดกล้อง
เสียเวลาตาจะพูดสุภาพ
เปิดกล้อง
ครับ
พอกรรชัยเบิ่งดวงครับพี่น้องครับ
ว่าไม่มีชื่อ
ไม่
ไม่มีจริง
ไม่มี
แล้วไม่คิดด้วย
ไม่คิด
ไม่ยุ่งแล้ว
ไม่ยุ่งแล้ว
จบ
ธรรมะอย่างเดียว
ธรรมะอย่างเดียว เอาเรียกโบ๊ะเลย ใจเที่ยงโบ๊ะ
ไม่มีไม่มี
ปากอย่างนี้ที่ใจดีเด้อ หายเล็กดาบ
อืม
อันนี้ไม่เป็นไร เดินทางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ใช่ มีหลานติดต่ออยู่ติด ติดต่อให้ตามมีไหม
ครับมีมีหลานดูแลหลาน
ใช่นะ พ่ออยู่หรือเปล่า
อยู่ครับ
โอเคพ่อแข็งแรงไหม
ก็แข็งแรงอยู่
แข็งแรงนะแกดำๆใช่ไหม
ครับ ใช่สำหรับ
มีทรัพย์สินสมบัติพอสมควรนะลูก
ครับผมพอ
ไม่จน ไม่จนไม่เจ็บแล้วคนคนเจ็บไม่ตายหง ไปไหนมาไหนมันก็ไม่ตาย
อ่า
โอ้ยอย่างไร คนโคราช รู้เห็นจะญาติเธอมึง
เอออ่า
เดี๋ยวญาติเธอมึง
อืม
ย่าอยู่โนนสูงเป็นหมอทำเนี่ย รักษางูสวัสด์ไฟลามทุ่งความต้อนเนื้อ
แจ้งหน้าที่เหรอ
ใช่ไหมลูก
หนึ่งนาที
อ่า ผ้าครูหกหนึ่ง เคยยี่ห้าตังแปดสิบเก้ารุ่นมาแล้ว เราคุณเห็นพระเนา
ครับ
ลูกนอกเห็นพระเนาเพราะฉะนั้นลูกไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะลูกนะ
ครับ
ยิ่งรวยไปหน้ามีแต่ความสุขความเจริญแค่ถ้าถ้าลูกจะทุกข์ก็คือลูกไม่พอเองแค่นั้นแหละจบ
ครับ
ถ้างกมากก็ไม่ทุกข์ถ้าถ้างกมากเราทุกข์ปล่อยให้เป็นเย็นให้ลงคงให้ได้สบายปล่อยไม่เป็นเย็นไม่ลงคงไม่ได้ทุกข์คิดดีทำดีพูดดีให้อภัยยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งอยากได้ยิ่งหมดทุกข์จำไว้
แต่
วันนี้เลขของลูกอะ
แม่เบิ่งให้ผมนำหน่อย
ตามแม่อาหารมากเลยเนี่ย
นี่
คำคำคำแรกที่แม่ทักบอกไม่มีคู่อันนี้แม่นมากเลย
ไม่มีไม่คิด
ไม่มีคู่แล้วก็ไม่คิดเลย
ตลกโปกฮาไปงั้นแหละลูกหลานเหลนหมดไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ครับ
ก็คือขนาดนั้น
ก็ลูกมีดูนะลูกเข้าตรงอยู่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มน้องติงเดี๋ยวตาดูให้หนูลูกตาชอบมึงมากเลยอ่ะเฮ้ยแล้วพยุทธ์อ่ะเฮ้ยเอาพยุทธ์มาเจอกันหน่อยดิรักมากเลยพยุทธ์อ่ะ
นี่ครับ
จะมีลาม่าเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงขูดรีด เอฟ ซี ดูในกระเป๋ามันก็คว้าให้แล้วมันเกิดอะไรอีรองเท้ามันคว้ารองเท้า
นี่ครับพี่น้องครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
วันนี้มาหายาเร็วไหน
อ้า
อ๋อ
ตกใจเวิร์ดอาแดกดาก
ป้าดของจริงนะเนี่ย
เอามาพี่
ของจริงเดี๋ยวลูกขอบใจ
แม่ว่ายุดไปใส่รัก
ครับแม่
ขอให้หนูเจริญเจริญนะถ้า
มากเลยพะนะ
ครับ
ฉลาดนะลูกติดตามติดสอยห้อยตามโบสจอไว้เอ้ยโบสจอว่ะ
ครับ
โบทจอ
บอสโจไว้เข้าใจไหมเคารพนับถือเขาให้มากลูกคุณย่าสุภาพ
ครับ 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 ครับผม
แล้วคุณแม่นุชแล้วคุณพ่อโจเนี่ยนะแล้วพ่อนนท์
ครับ ครับ
ถ้าระหว่างระหว่าง
ไม่มี
ครับผม
คอยกับแต่
จบไหมแล้วคุณนี่นี่นี่คน
สื่อ
พ่อ
สำคัญเลย
พ่อกรรชัย
จบค่ะ
โสดสนิท
เอานะโอ้แบบนี้ตัวจริงมาแล้วอีนาง
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ดูน้ำตาไหลเลยคิดถึงมากเลยอยากจะเจอพวกมึงมันมึงอีกแล้ว
แม่
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
อยากจะเจอเข้า
นี่แหละภา นี่แหละภาษาพ่อคุณรามคำแหง
เข้าตรงเข้าตรงลูกเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มอีนางเอามือมาเอาตีนเอาตีนเรื่องมือมาเนี่ยลายมือเนี่ยลายมือมึงเนี่ยลายมือขาด
เออเอา
มึงตบใครเล่นๆก็เจ็บ
เออ
จบเจ็บเดี๋ยวแต่อันนี้ของพ่ออีนางไอ้หนูเก็บสิ
เออเก็บ
ตาให้มึงอ่ะ
พี่นางพี่นางเก็บไว้ยังไง
อืมเดี๋ยวอีนางเดี๋ยวตาให้ลูกอายุเท่าไรนาง
สี่สี่ย่างสี่สิบ
นางเอ้ยมึงเกิดสองพันห้าร้อยยี่สิบสองยี่ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดมึงสี่สิบห้าแล้วเข้าใจไหมสี่สิบห้าแล้วทีนี้ตอนเนี้ยสี่สามสี่สี่สิบห้าเนี่ยไม่ค่อยโสภาเลยหรือก็ตาขอถักก่อนเด้อยี่สามสี่สามสี่สี่สามเก้าสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าหลบต้องยังออกเสียงเดียวมันปากเสียงเงินจะต้องมีปากเสียงทะเลาะวิวาทจบไม่สวยพอสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดดีดียาวเลยเพราะว่ามึงมีถุงเงินมึงมีลูกกี่คนถูกต้องผัวมึงดีไหมตอบมึงอย่าอย่าคิดนานสิ
อ่า
ดีดีเนี่ยมีโชคมีลาภลูกสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดรวยก็รวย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 พอมึงดี
กุ้งกุ้ง กุ้งไปบอกผู้เบาไปจอดพุ่นหลาเพิ่นบ่ให้จอดนี่
พอมึงเป็นคนดี จบไหม
จอดผู้เบา
ลูกมึงก็พึ่งได้
บ่หลับบ่นอนเนาะ
เนี่ยกูว่าป๋าตะเพียนเหรียญนามลูกเอ้ยดีไม่มีสูญเสีย
เอาไปจอดไอ้ ทางปลาหญ้าพุ่นไหมล่ะทางปลาหญ้าทางรถบัสจ้านั่งได้แต่ตามสบาย
ตอนนี้หมดแล้วนะ คนป่วยคนเจ็บหายแล้วนะโอเคไหม อ่ะโอเคอีนางมึงแล้วกูใครจ้ากล่องให้มึง
ดูให้พ่อยุทธ
เอาพอหยุดไหนพอหยุดอ่ะอ้าว
เห็นหมดไหม
เออเนาะ
คุณแม่ถ่ายรูป
อะอะ
คุณแม่ถ่ายรูป
ตัวใหญ่
เห็นแต่ใน YouTube
ของจริงอยู่นี่
เบิ่งพอหยุด
ของจริงอยู่นี่
ถ่ายว่าหันแล้วก็มันมา
ร้องเพลงเพราะเพราะ
คอยมักเพลง
ตอง
แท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 
ตองก็แจ็คตาวอีนาง ฟังพอยุทธร้องเพลง
ถ่ายรูปเด้อ
ที่สองน่ะม่วนม่วน
อันเพลงเสียงเศร้าเพิ่นน่ะ
หันมา
แล้วก็ร้องเพลงม่วนจะได้เนาะ
หันมาหนูหันมาหาตาลูกนี่ตาดูไม่ใช่
จะภาพ
เออ
ล่างดูเด้อตาล่างนี่เจ็ดสิบตานี่รอย
เอาคือสาวแท้
นี่รอยสองปีก็นี่เก้าสิบหก
อย่าให้ทายผมว่าไม่เกินห้าสิบห้า
นี่ นี่ลูก กูกันสามร้อยกว่าบาท
บ่ว่าบ่ได้เข้าเด้
อ่ะขอบคุณใจครับพี่น้องครับ
เอามือมาลูกหนูนั่งตรง
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ
นั่งให้ตรง หลวงปู่ทิมรุ่นหลวงปู่อะไรนี่ หลวงปู่อะไรอ่ะ
หลวงปู่ นี่ก่อน พระบุ พระบุ
คนหลาย
ปาดอีนางโหลดความโหลดหงายโหลดพลิกโหลดเหยียบมันก็ไม่ตายไอ้นี่ไม่มีหลวงตายโหง
อ่า
เอา ใครยิงก็ไม่เข้าใครทำอะไรก็มันนะคนน่ะจะได้รับผลตอบแทนหมด
ไป มา
มึงคอยดูตัวมึงคอยดูตัว นี่มึงชัดเจนไหมนี่นี่
เสือมานะบอก
อุ้ยปากกาก็เนาะ
เป็นคนไหนเลยแม่
คนโคราช
คนไหนเราเพื่อนไหนก่อน
อำเภอโนนสูง นี่ลูก ตาผู้กูมึงเด้อล่างนี่ลูกสาว
อ่า
นี่ มึงต้องหน้าไม่ไหลต้องไฟไม่ไหมใครกิดอะไรก็ไม่มึงไม่ดีนะจบไม่สวยเลยบอกคำเดียว
ไปไกลๆเพื่อน
แต่เงินทองนะลูกเอ้ยระมัดระวังเด้อมันจะเสียโดยไม่มีเหตุผลเด้อ นี่อันนี้ถุงเงินปลาตะเพียนเหรียญน้ำอายุเท่าไรลูกนี่ อายุเท่าไร
สิบสี่
มึงเกิดสองพันร้อยยี่สิบสองนี่
สิบสี่จ้ะ
สิบสี่นี่สิบสี่มึงก็
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม อย่างห้าสิบสาม ตอนนี้ต้องนั่นแหละไม่มีอะไรลูกตามากำลาบแล้วตามากดแล้วสิ่งไม่ดีไม่ต้องไปพูดถึงมันจบตกน้ำอะไรตกไฟไม่หมายคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีเด้อลูกเด้อ ใครว่าอะไรก็ช่างมันโอ๊กเจ้าตีมันก็มีดีมีชั่วหรอกลูกเอ้ยเออ คนในวงยังมีดีมีชั่วเลยซ้ำอะไรคนโหนกจบ อันนี้เอาออกลูกเงินไม่เข้าใส่เวิร์กใส่นิ้วนี่ใส่นิ้วนี่อันนี้ถูกต้องเลยนี่เงินจะเข้าเลยไม่เข้าเนี่ยมันไม่เข้าลูก สี่หกสี่เจ็ดสี่ไปห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหนูจะรวยรวยรวยก็รวย
รวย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 สิแม่
มันไม่มันไม่ตายง่ายหรอกอีนางเพราะว่ามันมีการระบาด อืม ดีหมด
ครับผมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมรอ
การระบาดชัดเจนเลยใครไม่
รวย
ใครไม่เห็น
ไปเบิ่ง
เนี่ยปีนี้รวย
ก็ไม่รู้
ถ้าเบิ่งคลิปเงาะน้อยเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งคลิปเงาะน้อยเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
รวย ประยุทธ์นี่รวย กูไม่ใช่ว่าเห็นซองแค่ซองแค่นี้รวยนะ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับ
ดูนี่ใส่เขาไม่ใส่เนี่ยเขาใส่ยี่สิบบาทน่ะ
โอ้โห